เอาเอาแล้วครับสวัสดีครับกับท่านผู้ชมกันอีกครั้งเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องบอสผมของผมนั่นเองนะครับวู้ฮู้
หนูในที่นอน
วันนี้ก็จะมาเล่นเกม เกมอะไรครับ เกมต่อสู้กันนะครับเอาละ
เกม
มาสองคนนะครับเออไม่เอาปะทะกันสิเออนี่ครับฆ่าพวกโจรไปเลยครับ
ไม่ใช่โจครับ
บอกน้องน้องอย่าดุดนิ้ว
อ้าวล่ะ
มามามาต่อสู้เลย
โย
เสียงมันก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยครับ
จ้าจ้า ชีวิต
ว้า โอ้ยผมโดนเตะอันนี้อีกแล้วอ่ะ
อ้าอย่าโดนพี่ถือ
ตอนนี้ผมอยู่ ตอนนี้ผมอยู่สีเขียวนะครับโอ้ผมเป็นตัวสีเขียวนะครับ
ผมเป็นตัวสีอะไร
สีฟ้าน้อง เฮ้ย
ผมเป็นตัวสีฟ้าได้เองครับเอ้ย เอ๊ะเอ้ยถีบหัวประเทศเลย
เฮ้ย
อ้ายพี่ดาบ
มันจะหายไปแล้ว
โอ้ เอ้ยพี่ดาบปู
มันเก็บไง
มาพี่ดาบไป
เก็บไปแล้ว
เอ้ย
ตายแล้วน้องโอ้ยตายแล้วจังวะ
อ้
ไม่มึงฆ่าน้องกูสัตว์
ว เมื่อกี้มันอัดหน้าอ้ายไปเตะหู
สัตว์
แค่แค่
ฆ่าน้องกู
โอ้โห โอ้ไอเตะไอตัวละทีเดียวกวตายอ่ะ บิดาไอ้เฮ้ยเมื่อกี้บิดาไปไป
เออไอ้สัตว์ดาบกู
โอ้
ไม่เออวันก็จะมีคำหยาบรุนแรงไปนิดหน่อยนะครับ เออก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ
เดี๋ยว
เอ้ยกด subscribe ติดตามน้องของผมด้วยนะครับ
อันนี้โทรศัพท์ของผมได้ไง อ้าวจ้าอุตจ้าหูจ้า
อุ้ยอุ้ยอ้า
ไม่มีดาบหัว
ไม่อย่าฟันฉันอ้าอย่าเตะหัวฉัน เอาละครับ
หัว
ต้องลงไปข้างล่างอ่ะ อือหือ
อื อดาบสมุไร
อืม ไป
ไม่หัว
อ้าเฮ้ย
หัว หัว
ผมจะตายแล้ว
โอ้
อย่า
บาร์บี้
อย่า
จ้า
บอดไม่เก็บไป
มา
ตายแล้วตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
มา มา
โอ้แทงไข่ด้วย เดี๋ยวถอยไป
อ้า
เบียดมันอย่า
อ้
ตายแล้ว
ยา
ถอยหน่อยน้อง เอาตายแล้ว มึงคันน้องกูแม่ง ไม่อ้า
ไอ ไอตัว
อ้า
ไอตัวที่มีกำไรนั่นแหละมันฆ่าหนู
นะครับ วันนี้ก็ ขอพูดอะไรดีนะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ใช่แล้วครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย